พุ่น <laughs> เอาไปไส ยกไปไส
ใช่
ซาวเกียติ ปลาเข็งน้อยพี่น้อง เข็งน้อย อันนี้แม่นกะปู กะปู อันนี้นะหยังนั่น เอา ผ่าลาก ผ่าลากมาอีหยัง
เขาใส่อันนั้นตินะ
ใส่หยัง
ใส่ตรง
ใส่ตรงติติ
เนี่ยสิ
โอ้ อันนี้หมู่ปลาคอน้อยตัวเนี่ย เออ อีแม่ก็เจ้าจุกจักจักอยู่ บ่ใส่ก็อยากมาเบิ่งนำเนาะ อันนี้แม่นปลาเข็งน้อย นี่กะปู ปูนานี่มันดองทนแล้วแม่ แม่นบ่ จักหน่อยจัง
แกะก้ามออก
อ่อมกับมันแล้วติติ
แกะ
โอ้ย พอดียายพรได้ผักมา ได้พอดีรถขายผักมาหน้าบ้านพอดี
แกะเวอร์มันออก
สิเอาจังไดเนี่ย สิเฮ็ดจังไดกิน สิกินหยัง
จักแล้ว
แกะเวอร์อีหยังแม่ เจ้าคือว่าแกะ
แกะดองมันออก
เออ ก็ว่าจังซั่นแน่ เฮ้ย สิมาแกะ
แกะกะเตียวมัน
เฮ้ย
อันนี้อันไว้ถ้าใช้คุกเคียงหมก ตัวยายพรหมกหม้อหมกตองก็
เออ แม่นอยู่
ตัวซ้ำน่ะ ไว้ให้
เออ เฮ็ดล้างเกีย
เออ
เออ เฮ็ดล้างเกียสะอาดสะอาด เฮ็ดล้างเกียหมกตองหมกหม้อก็ได้แห้งๆ ลงไป
อันหมูนี่หมูไข่แน่
นานี่นาน้ำ
อยากแกงอยากป่นอยากหยัง
เออ ซ้ำนี่ก็แกงซ้ำนี่
นั่น
โอ้ย อีตี
โดดไว้แท้ๆ เด้
เอาอัดไว้ดีๆ
บ่ทันอัดเป็นทางการ
อันอยากแกงฉันไม่สูงกาแกงอยาก
แกงบ่ อยากแกงนะ อยากหยังเจ้าก็บอก
เจ้าอะ เขาสิเฮ็ดให้
แกงใส่น้ำผสม ยับโยไว้สักก้อนถอนน้ำไม่สุก
เออเนาะ กับมื้อใดก็สุก
จังค่อยอันนี้ ปูก็จังค่อยอ่อม คน พอดีได้ผักนานี่ก็แม่นผักนั่นแหละ
แม่นแล้ว เขายามเขาปลูกผักด้วย
เออ แต่มันอยากมาคั่วมาเบิ่งนำเนาะ
อยากเบิ่งเนาะ
เออ งาม เอ้ย ปูพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเนาะ นานี่ นาจักหน้อยนี่มันไปก้นมันเด้อจ้ะพี่น้อง มันปูนี่แซ่บ แซ่บ แซ่บปะทั่ว อันนี้เอาเกียล้าง จะเกียล้างออกดีๆ บัดนี้ก็เอียบหมก หมก
ขังไว้
เอาหมู่นี่ขังไว้
มันสิตายก็เอาเฮ็ดแก้วแกงก่อน
เออ แกงใส่สายบัวก็ได้พี่น้อง แม่น นานี่สายบัวก็ดี แล้วกับอันแกงใส่หน่อไม้ส้มก็แห้งแซ่บ พุ่น อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เท่านี้ล่ะบ่มีหยังดอก ยายพรจะเก็บบักกูดมา <laughs> จะเก็บบักกูดมาไว้อีหยังกะดอกกะเดี้ย
อย่าเทศน้ำยา
เออ เพิ่นว่าตัด เพิ่นว่าตัด ตัดแซะใส่น้ำยามถูบ้านก็หอมเด้เพิ่นว่า ครัวอีสานบ้านนอกเฮาจังซี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บัดนี้เฮาก็ล้างออกดีๆ จ้ะ ล้างออกดีๆ โขลกเครื่องรสจัดๆ แหน่ เครื่องใส่หลายๆ ขิงไค ใบมะกรูด ขิงไค หัวหอม กระเทียมใส่หลายๆ ยามเฮาเฮ็ดน่ะ แล้วก็พริกบ่ใส่หลายก็ได้ ย้านเผ็ด เฮาก็ใส่ลูกโดดเอา คุณ เอา ตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีหยังละบาดนี้ เฮ็ดแต่งอยู่แต่งกิน <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง แม่นหยังล่ะ หือ อีหยังติดหลัง มึงไปแตะหยังมาเด้ ไปเด้อ เป็นคือจระบี เป็นคือหยัง อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าโยก ก้มลง ก้มลง เดี๋ยวเขาเอากระดาษมาเช็ด
อยู่สิน ได้